ใครที่ไม่ทันรหัสเมื่อกี้ใครที่ไม่ทันรหัสเมื่อกี้เดี๋ยวเดือนถัดไปบอสแจ้งมาแล้วอยู่ด้านนี้ด้านข้าง มีเข้าเพิ่มอีกแค่20รหัสเมื่อกี้นะรุ่น 2009 แจ็คเก็ตบูนวม 44A เมื่อกี้เดี๋ยวเดือนถัดไปจะมีเข้าอีก20เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ามาต่อที่รุ่นนี้นะคะงานป้าย L01
L01
L01 นะคะเป็นงานสูทของคุณผู้หญิง เป็นงานสูทแบบสูทแฟชั่น
นี่ทรงแบบ blazer สาวไอจ
ใช่ของคุณผู้หีญิงลูกค้าจ๋ารุ่นนี้มีแค่3ลูกรุ่นนี้มีมาแค่3ลูกนะงานสูทเป็นอะไรที่ขายดีและขายได้ตลอด
ใช่ อุ้ยสวยอ่ะมีแบบไหมป้ายห้อย
นะคะ เรื่องงานจีนไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าสูทเขาจะมีความแฟชั่น
ใช่แล้วอุ้ยนี่
เน้นแบบว่า
ลายโมริ
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะ ไม่หนามากแอเซนจะไม่หนามากนะคะเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยอะนะ
นี่มีกระดุมด้วย
ยังใหม่อยู่เลยนะคะ L01 ลูกค้าขางานสูทผู้หญิงนะคะรุ่นนี้90กิโลเป็นกระสอบรีวิว1และกระสอบใหม่2นะคะรุ่นนี้นะคะราคาก็ฉ่ำอีกแล้วราคาฉ่ำอีกแล้ว ลูกค้า เนี่ย
อุ้ย
เฉียงคงเฉียงข้างมาหมดเลย
สวยมากความแฟชั่น
งานสูทขายได้ ทุกเวลาทุกฤดูลูกค้าจ๋าเป็นงานที่นำไปขายแบบมีติดตู้ได้มีความปนทางการไปนิดหนึ่งนะคะงานลวดลายงานสูทสีพื้นนะคะมีความปนทางการไปด้วยนะคะลูกค้าขาใครที่เล่นงานสูทใครที่หางานสูทอยู่
ใช่ นี่สามตัว
จัดได้เลยนะคะจัดได้เลยรุ่นนี้นะคะแอสเซนราคาก็น่ารักอีกแหละ
สีสัน มาราคาน่ารัก
รุ่นนี้ 4,900 บาทนะคะ
โอ้โห
กระสอบรีวิวเหมือนเดิมมีส่วนลดให้เหลือแค่ 4,600 บาทเท่านั้น ปังอีกแล้ว
ปังมาก
ใช่ แล้วแบบไซส์ดีนะแม่
อุ้ยตัวนี้สวยอะพี่เพื่อน
ไซส์ดีมันมีความแบบสามารถเป็น match แจ้งเป็นงานเกาหลีได้
ใช่
สามารถเป็น match แจ้งเป็นงานเกาหลีได้เลยนะคะแต่ว่าโกดังจะแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าเป็นงานจีนโกดังก็จะแจ้งเป็นงานจีนนะแต่ถ้าลูกค้าเอาไปขายต่อก็แจ้งได้นะสูตรเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยสามารถขายได้แบบนั้นเนาะ
ใช่แล้วแจ้งแบบ ใช่เพราะแฟชั่นแบบสไตล์เกาหลีนะพี่เพื่อน
เนี่ย
ไม่แบบไม่เอาไม่แก่อุ้ยสวย
เนี่ย น่ารักสุดๆน่ารักน่าใจ
นี่ เอาไปคัดทรง blazer ก็ได้นะพี่เพื่อน่
ใช
ดูสิ
ลูกค้าตลาดปัดมาเลยแม่มาได้เลยรุ่นนี้แค่
นี
4,900 บาทเท่านั้นนะคะ
่สูตร สีสัน
กระสอบรีวิวมีส่วนลดให้เพิ่มเติมนะคะเหลือแค่ 4,600 บาทงานผ้าส่วนใหญ่เป็นผ้าแบบผ้าสูทแล้วก็เป็นผ้าแนวชีฟองผสม
ใช่
ผ้าโพลีอะไรเงี้ยเนาะผสมไปนะคะแบบทางการและแฟชั่นผสมกันลูกค้า เป็นสูทคุณผู้หญิงนะคะรุ่นนี้แล้วก็เขาจะมีแบบนี้ด้วยนะเป็นสูทแบบ ไม่ได้ทางการมากแบบนี้ก็มี
นี
เป็นแขนแบบ
่
แขน3ส่วน4ส่วน ประมาณเนี้ยเนี่ยเนื้อผ้าลื่นมากเนี่ยผ้าลินินก็มีนะผ้าลินินก็มีผสมออกไปนะคะ 4,900 บาทเท่านั้น L01 ใครอยากรับรีวิว CF มาได้เลยนะคะ เหลือแค่3ลูก
แบมจับโทนให้
3ลูกสุดท้ายนะคะลูกค้าเอาไปรีดนิดนึงแม่เอาไปรีดนิดนึงรับรองงานกริบแน่นอน ตำหนิเท่าที่ดูนะด้วยตาเนื้อตรงนี้ตำหนิน้อยมากตำหนิน้อยมากเดี๋ยวให้น้องแอดมินจับโทนสีพาสเทลมินิมอลน่ารักน่าใจให้ดูนะคะว่าจะได้งานสูทแบบไหนเพราะว่าบางทีโชว์เดี่ยวๆเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพว่าเวลาไปจับโทนสีแต่โทนสีมันสำคัญยังไงทำไมโกดังต้องจับโทนสีมันทำให้ร้านเราดูน่าซื้อขึ้นลูกค้าเดี๋ยวให้น้องแอดมินลองจับโทนสีให้ดูนะคะว่าจับโทนสีออกมาแล้วเนื้องานจะเป็นประมาณไหน สวยมากอ่ะ
งานสวยมากเพื่อนๆมาน้องแบมจับ
ใช่ เหมาะกับเมืองไทยสุดๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องแบมจับนี่จับโทนสีออกมาจะได้แบบนี้ลูกค้าค่ะคัดแยกโทนงานสีเข้มนะคะโทนตุ่นตุ่นโทนพาสเทลโทนแบบว่าโทนรวมกันได้เลยนะคะ
โทนสี ใช่
สีสดๆแบบนี้ก็อาจจะแยกโทนสีสดลวดลายอาจจะแยกโทนได้อีกหนึ่ง match นี่ แบมมาคู่กัน
งานสวยมาก
นี่ ก็จะได้แบบนี้อีกหนึ่ง match นะคะลูกค้าขายเป็นงานสูททางการได้ขายเป็นงานสูทแฟชั่นได้นะคะตำหนิค่ะเสียซักซ่อมกระสอบผ้ามือสองอาจจะมีมาบ้างนะคะลูกค้าค่ะโดยเฉลี่ย
สีม่วงสวย
1-15% เนาะโดยประมาณใครอยากได้งานสูทคุณผู้หญิงราคาแบบว่า ว้าวราคาปังๆงานมาใหม่อยากลองเล่นป้ายใหม่ๆแนะนำป้ายตัวนี้เลย L01 ป้ายแพนด้านะคะล็อตนี้ที่เอามาเป็นงานที่ลงเหมือนที่หนูแจ้งไปเนอะว่าโรงงานเขาแจ้งว่ามันเป็นงานที่สวยนะคะแนะนำเลยแนะนำคุณเบสเลยตัวนี้โรงงานแนะนำมากับทางบอสมาเลยว่ารุ่นนี้งานสวยอยากให้ได้เอาไปลองดูแล้วพอเปิดแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็แชทแตกตาแตกกันมากแอดมินเพราะว่าลูกค้าคือแบบว่าแย่งกันสุดหลังบ้านพี่มาไม่ทันพี่ F ไม่ทันวันนี้เปิดให้ต่องานใหม่ๆเปิดให้ต่อเพราะว่าเมื่อวานเปิดรีวิวงานรุ่นใหม่ไปลูกค้าก็ถามอีกจะมีเปิดรีวิวงานรหัสใหม่ๆที่ยังไม่มีรีวิวอีกไหมวันนี้จัดให้แล้วจ้ะแม่นะรุ่นนี้ L01 นะคะลูกค้าค่ะขอย้ำราคากับรหัสอีกรอบหนึ่ง90 กิโล 4,900 บาทกระสอบรีวิวมีส่วนลดเพิ่มเติมเหลือแค่ 4,600 บาทเท่านั้นเดี๋ยวจับโทนแบบว่าสุขุมสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลน้ำตาลแบบว่า earth tone earth tone ให้ดูนะคะ นี่สวยมากลูกค้า มันจะเน้นแบบว่าได้ทั้งทางการและไม่ทางการนะ
นี่อุ้ย
รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องแบมโชว์เข้ากล้องหน่อยนี่
อ่ะ
จากโทนสีแบบนี้แบบ
มินิมอล
สามารถขายเป็นแบบว่าสูตรเกาหล
ใชี
ได้เลย
อ่ะพี่เพื่อนค่ะมีลูกค้ารับรีวิวแล้วค่ะ
ได้เลย ใครจ๊ะ
พี่แอนค่ะ
พี่แอนรับรีวิวอ่ะพี่แอนแคปเลย
แอนรับกระสอบรีวิว แคปได้เลย
พี่แอนมารับเองหน้าร้านไหมหรือว่าให้จัดส่ง
เอาเพลง
เพราะปกติพี่แอนเขาจะมีทั้งมารับเองหน้าร้านแล้วก็ให้จัดส่งด้วย ถ้ารับเองหน้าร้านเนี่ยหนูจะให้น้องใส่ถุงเทาไว้รอไว้เลย
อุ้ยสีสวยมากเพื่อน
เนี่ยพี่แอนสวยมาก
สูตรบาร์บี้
4,600 อ่ะบาร์บี้กับเพื่อนบาร์บี้เข้ามา
สูตรบาร์บี้ สูตรบาร์บี้
อ่ะ บาร์บี้กับเพื่อนบาร์บี้ ชามอ่ะแม่บาร์บี้เข้ามาอันนี้
สูตรบาร์บี้
แม่ของบาร์บี้
พี่แอนบอกว่าจัดส่งค่ะพี่เพื่อน
จัดส่งได้เลยค่ะพี่แอนได้เลยเดี๋ยวแพ็คเก็บลงถุงให้นะคะเดี๋ยวแพ็คเก็บลงถุงให้นะอ่ะเดี๋ยวไปงานรหัสถัดไปงานรหัสถัดไป
ได้เลยอ่ะ ถัดไปได้เลยตอนนี้จะว่างอีกกี่กระสอบนะพี่เพื่อนรหัสนี้
ตอนนี้รหัสนี้นะคะ L01 จะว่างอีกแค่ลูกใหม่2ลูกเท่านั้นจะว่างอีกแค่ลูกใหม่2ลูกเท่านั้นใครอยากได้ก็ CF มาได้นะเพราะว่าจะให้สิทธิ์ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกใหม่จะเป็นราคา 4,900 บาทแต่ว่าการันตีความฉ่ำความปังเหมือนเดิมการันตีเหมือนเดิมว่าน้องอ่ะยังฉ่ำยังปังอยู่
พี่เพื่อนคะ
ตัวนี้เหมือนที่หนูบอกเลยว่าได้ทั้งทางการแล้วก็ได้ทั้งลำลองด้วย
ใช่ลูกค้าบอกว่ารีวิว
นี่
KWE 1212A หน่อยครับ
1212หมดแล้ว
ค่ะ
วันก่อนมีลูกค้าถามมาลูกค้ามาโกดังลูกค้าบอกว่าลูกค้ายังไม่สั่งดีกว่าเพราะว่ายังเห็นสต็อกเยอะอยู่วันนี้ส่งไป300นะ
อ่ะ เตือนเลยนะ
312 KWE 312ที่ว่าเยอะๆ70ลูกวันนี้หมดแล้ว อ่ะอะไรอีก
อ่ะ
อะไรอีก
902ที่เป็นตำนานต้อง
902 800 ลูกหมดแล้ว
หมดนานแล้ว
FJ 600หมดแล้ว FJ 150หมดแล้วแล้วก็
หมดแล้ว
FJ 161กับ FJ กับ KR 107W กำลังจะหมด
ของหนาว KWE ไม่ต้องพูดถึง
ใช่อย่าชะล่าใจแม่
อยากชะล่าใจ
อย่าชะล่าใจบางทีแอดมินบอกลูกค้าอย่าชะล่าใจลูกค้าก็ว่าแอดมิน fierce ใส่อีก
ใช่ทุกครั้งที่บอกให้ตุนคือต้องตุนจ่ริงๆ
ใช ต้องตุนจริงๆซื้อไว้ก่อนแม่เพราะว่าถึงเวลาอย่างเงี้ยมันจะหาซื้อไม่ได้
ใช่แล้ว
แล้วมันจะหาซื้อไม่ได้ไงทีนี้อ่ะเดี๋ยวไปรหัสถัดไปพี่ขอรหัสถัดไปหน่อย เอาเป็นอันนู้นก่อนไหมงานสิเอาเป็นนี้ก่อนแหละเนี่ย ไล่ๆไปมาเดี๋ยวไปรหัสถัด